ไปอัลตราซาวน์เนาะก็จะบอกว่าอะไร
ครับ ก็จะบอกว่าอุ๊ยจมูกเหมือนพ่อเลย
อืม ไม่เห็น
มีคางแล้วอะไรเงี้ยแล้วดูขายาวที่พ่อแน่อะไรเงี้ย
อืม เหมือนพ่อไปหมดทุกอย่างเคลมทุกอย่าง
เคลมหมดเลยครับเคลมหมดเลยประกันชั้นหนึ่งนะตอนนี้
ขายาวเหมือนพ่ออะไรทุกอย่างเหมือนพ่อหมด
ครับ ถูกต้องฮะ
แต่แม่ตั้งท้องนะ
อ๋อโอเคโอ้ยรักแม่ที่สุดครับรักแม่ที่สุดท้องไปเรื่อยๆเลยไหมออกลูกไปเยอะๆทำทีมบาสทีมบอลไปเลย
ไม่ตอนเนี้ย ตอนเนี้ยคือเจ็ดเดือนแล้ว แล้วก็อีกประมาณสักสองเดือนเนาะ
ครับ
ก็น่าจะคลอดก็ยังรู้สึกว่า
ฮะใช่ใช่
เอ้ย มันเร็วจังเลย แบบอยู่อีกแป๊บนึงก็ได้นะ เพราะว่าแฮปปี้
พอเห็นเอ๊ะพอต้องใส่นะลูกก็ถามแล้วเอาอีกคนไหมล่ะโอ้
เออ คนนี้
ต้องเห็นเขาเวลาเขายืนอยู่หน้าตู้ร้านอาหารอ่ะแล้วเขายืนมองเขาลูบท้องไปด้วยอ่ะเธอจะทำอะไรอุ้ยลืมตัว
บางทีก็เผลอแบบโอ้อยากกินจังเลยอะไรอย่างเงี้ย
หมุนท้องใหญ่เลยหมุนหมุนหมุน เออเพศเดี๋ยวรอเดือนหน้าให้เขาเช้าเขาเฉลยครับเรื่องนี้ผมจะไม่ยุ่ง
เฉลย เฉลยใช่ค่ะ แล้วเพราะว่าน่าน่าจะคลอดประมาณพฤษภาค่ะ
<laughs> ครับ
ก็ตอนนี้ต้องสัมภาษณ์พี่เลี้ยงแล้ว แล้วพี่เลี้ยงอาจจะต้องมาอยู่กับเราล่วงหน้าหนึ่งเดือนเพื่อเขาจะต้องช่วยเตรียมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ ที่เราแต่งงานวันวัน
จำได้ไหมวันที่เท่าไหร่
วันที่ยี่สิบธันวา
อ๋อ
อยู่ๆจะวูบเลยเมื่อกี้จะวูบขาไม้เลยเดี๋ยวก่อนหัวใจเต้นแรงเสียวแวบเลย
จริงๆเป็นความรู้ใหม่ของเราเหมือนกันเนาะว่าเราต้องสัมภาษณ์ยังไง
ครับ
แต่ว่าต้องอ่าต้องดูคนที่น่าจะต้องจริตตรงกับเรา
อ่า
แล้วก็แล้วก็อาจจะต้องเขาบอกจริงๆต้องดูหลายอย่างมาก อย่างเช่นพฤ-พฤติกรรม ดูความสะอาด ดูบุคลิกเนาะ
เราต้องเราดูดวูงด้วยนะว่าตรงกับเรา
ด ดูดูต้อง
ดูดวงด้วยเข้าได้ด้วย
ต้องได้ต้องได้อาจจะคิดว่าได้สักสามคนก่อนแล้วน่าจะต้องดูดวงนิดนึงอะไรเงี้ยโอ้
ใช่ ตื่นเต้นมากตื่นเต้นมากครับ
เห่อมาก
เห่อโอ้ยเหรอนี่นี่นี่เห่อแล้วเหรอเดี๋ยวครับเก็บทรงไม่ค่อยอยู่จริง
อาการก็คือไปดูเวลาไปอัลตราซาวน์เนาะ
ๆครับ
ก็จะบอกว่าอะไร
ก็จะบอกว่าอุ๊ยจมูกเหมือนพ่อเลย
อืม ไม่เห็น
มีคางแล้วอะไรเงี้ยแล้วดูขายาวที่พ่อแน่อะไรเงี้ย
อืม เหมือนพ่อไปหมดทุกอย่าง
เหมือนพ่อหมดเลยตอนนี้เคลมหมดเลยครับเคลมหมดเลยประกันชั้นหนึ่งนะตอนนี้
เคลมทุกอย่าง ขายาวเหมือนพ่ออะไรทุกอย่างเหมือนพ่อหมด
ครับ ถูกต้องฮะ
แต่แม่ตั้งท้องนะ
อ๋อโอเคโอ้ยรักแม่ที่สุดครับรักแม่ที่สุดผมยังไง
คนละครึ่งแล้วกัน
คนละผมได้หมดครับเหมือนเขาก็ได้เพราะว่าสวยครับเพราะว่าเขาสวยลูกผมไม่ได้หน้าตาดีๆอะไรเงี้ยฮะครับแบบนั้นอุ๊ยเขินเลยผมรอประโยคนี้อยู่แล้วครับ
แต่ที่สำคัญก็อยากให้เขาแบบแข็งแรงสมบูรณ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะตอนนี้ก็
<laughs> ครับ
ยี่สิบเจ็ด วีคแล้ว กำลังจะเข้าเดือนที่เจ็ด พอเข้าเดือนที่เจ็ดเราเราก็ต้องเริ่มเริ่มนับลูกดิ้นแล้ว ว่าเออลูกดิ้นวันหนึ่งกี่ครั้งแบบ
ใช่ ครับ
น้อยไปไหมมากไปไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับครับ
ก็เป็นประสบการณ์ใหม่ไม่เคยนับเหมือนกัน
ใช่ใช่ใช่เป็นประสบการณ์ใหม่จริงๆฮะก็ตื่นเต้นมากตั้งแต่วันแรกเลยโหตั้งแต่วันที่รู้ว่าเขาได้ไข่มาเนี่ยผมก็เครียดเพราะว่าของวินเนี่ยปีหลังๆมาทำงานเยอะมากจากสเปิร์มเมื่อสี่ปีที่แล้วอ่ะมันมีเยอะมากพอหลังๆอ่ะมันน้อยลงแล้วเหมือนที่คุณพูดพูดบนบนเวทีเลยคือ
อืม อ่า ว่ายวนว่ายวน
มันว่ายวนๆอยู่ที่มันไม่ค่อยวิ่งแล้วทีนี้เขามีเขามีตัวที่ว่าตัวตัว
สเปิร์มแม็ก
สเปิร์มแม็กฮะเขาจะสามารถคัดสเปิร์มที่ดีที่สุดมาเพราะไข่มันไข่ทองคำมันหายากถ้าเกิดว่าสเปิร์มไม่ดีเข้าไปเนี่ยกลัวมีปัญหาอีกเขาก็คัดจนจนได้ออกมา
คือที่ เจเอฟ ซี เขาจะมีเทคโนโลยีที่สำหรับคนที่มีบุตรยากครบถ้วนทุกอย่างอย่างตัวสเปิร์มแม็กอะค่ะมันจะเป็นตัวที่แบบ
ครบถ้วนจริง
นักวิทย์เองอะก็ต้องเก่งด้วยในการที่จะคัดสเปิร์มโอ้โหแบบมันมันมาลาได้ทีมได้มันเป็นล้านล้านตัวเลยนะ
ใช่ ใช่ใช่ฮะ
เพื่อที่จะคัดมาแค่แบบ สามถึงสี่ ตัวเพื่อมาผสม แต่ตัวสเปิร์มแม็กมันจะไปช่วยว่าตัวที่นักวิทย์คัดมาแล้วอ่ะมัน
ดีสุดไหมพร้อมหรือเปล่า
ในดีเอ็น เอข้างในอ่ะมัน
ถูกต้อง
มันมันสมบูรณ์จริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืมไม่มีอาการแพ้เลยแม้แต่วันเดียว
ใช่ฮะ
เอาจริงเหรอ
ไม่มี เขา
ไม่แพ้เลยแต่ว่าแค่กินเยอะมาก
ผมว่าถ้าเรียกแพ้ท้องก็คือที่แปลกคือเขากินทุกอย่างที่เขาไม่เคยกินเช่นเอาอย่างเช่นแบบอ่ะมุดอย่างอย่างเช่นพวกอะไรอ่ะปลาทูเงี้ยอย่างหัวปลาทูเขาไม่เคยกินผมให้เขากินเขาก็ยอมกินคือเขากินทุกอย่างที่แบบ
โรตี เออ หรือปกติไม่กินผักชีเลยก็กินแล้วก็
อ่ะเขาก็กิน อะไรอย่างเงี้ย
รู้สึกว่าอะไรมันก็อร่อยไปหมดทุกอย่าง
เวลาเวลาไปถ่ายคลิปด้วยกันอ่ะแล้วต้องมีร้านขนมหวานอ่ะเขาชอบบอกผมว่าเธอห้ามด้วยนะฉันกินได้คำเดียวเดี๋ยวหมอดุฉันฉันจะไม่กินแล้วร้านนี้ไม่กินแล้วแต่พอหยิบถ้วยขนมยืนจ้องอย่างเงี้ยจ้องแบบ
เออ
ก็จะไม่ให้กินก็ยังไงอยู่
เออ
ก็ยังไม่ได้ผมต้องซดซดให้หมดถ้วยเลย
เออ
เออเขาต้องกินให้หมดไปเลยเราจะ
ไม่ไม่เหลือให้เขา
และ
ได้ไม่กิน
ใช่
และในเรื่องของอารมณ์นะครับคุณแม่แบบหงุดหงิดหรือแบบ
ไม่เลยครับไม่เลยโชคดีมากอารมณ์ดีมากครับผมเลยสบายไปด้วยรอด
ไม่เลยไม่เลย อารมณ์ดีคือเคยเคยได้ยินมาบอกว่าคนที่ตั้งครรภ์อ่ะจะมีจะมีความสุขมากแต่เราก็ไม่ได้คิดว่ามันจะมีความสุขขนาดนี้คือ happy มากอย่างอย่างปกติเป็นคนทำงานเยอะแล้วบางทีเราก็จะเครียดกับงานแต่พอแบบเหมือนพอเรามีลูกเนาะเราก็รู้สึกว่าแบบเออปล่อยมันไปบ้างแล้วมันก็ชีวิตมันก็คือ happy มากอะค่ะอืม
ใช่ปล่อยวางง่ายขึ้นครับ
อืม
ลดอัตราการบ่นไปได้เกินครึ่งเลย <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นโอ้เขาไม่เลยเขาอารมณ์ดีแล้วแบบแล้วก้าวไกลมันบางทีแบบผมอาจจะทำอะไรแบบผิดพลาดบ้างเขาแบบเขาดุปุ๊บเขาหายเลยซึ่งเราก็เป็นแบบเหมือนหมาหงออะพอดุมาก็จะแบบยังไงนะมองพอมองปุ๊บเขายิ้มให้อุ้ยอุ้ยงงเกิดอะไรขึ้น
อารมณ์ดีอ่ะ
หรือไม่โอน
ท้องไปเรื่อยๆเลยไหมออกลูกไปเยอะๆทำทีมบาสทีมบอลไปเลย
ไม่ตอนเนี้ย ตอนเนี้ยคือเจ็ดเดือนแล้วแล้วก็อีกประมาณสักสองเดือนเนาะก็น่าจะคลอดก็ยังรู้สึกว่าเอ้ยมันเร็วจังเลยแบบอยู่อีกแป๊บนึงก็ได้นะเพราะว่า
ครับ ฮะใช่ใช่
happy
พอเห็นเอ๊ะพอต้องใส่นะลูกก็ถามแล้วเอาอีกคนไหมล่ะโอ้
เออ คนนี้
ผมก็เดี๋ยวขอดูคนแรกก่อนดีกว่าครับว่าเขาออกมาแล้วแบบ
เออว่าเป็นยังไง
เป็นยังไงอะไรเงี้ยเราก็มือใหม่ด้วยก็ยังไม่สามารถจะเคลมได้แต่คิดว่าถ้าทุกอย่าง happy ก็อยากมีอีกคนหนึ่งครับให้เขาเป็นเพื่อนกัน
เพราะว่าก่อนก่อนก่อนหน้าหน้านี้เราไปญี่ปุ่นมาเนาะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเดินทางไม่ได้อีกยาวพอเข้าเดือนที่เจ็ดเนี่ยจะเริ่มเดินทางไม่ได้แล้วขึ้นเครื่องบินไม่ได้ตอนไปญี่ปุ่นเราก็เดินวันละหมื่นเก้าอยู่นะแบบเริ่มไม่เหนื่อยแต่พอจะเข้าเดือนที่เจ็ดเนี่ยมันมันเริ่มเหนื่อยมันเริ่มเหนื่อยขึ้นเพราะว่าเหมือนมีหัวใจสองดวงอยู่ในเราคุณแม่ก็จะหัวใจเต้นเร็วขึ้นเราก็จะเหนื่อยง่ายอะไรอย่างเงี้ย
ผมว่าตอนอยู่ญี่ปุ่น อ๋อ ต้องเห็นเขาเวลาเขายืนอยู่หน้าตู้ร้านอาหารน่ะแล้วเขายืนมองเขาลูบท้องไปด้วยอ่ะเธอจะทำอะไรอุ้ยลืมตัว
บางทีก็เผลอแบบโอ้อยากกินจังเลยอะไรอย่างเงี้ย
หมุนท้องใหญ่เลยหมุนหมุนหมุน เออทำไม่ค่อยได้หรอกครับน้ำหนัก
เคยไปหาคุณหมอครั้งหนึ่งแล้วก็น้ำหนักขึ้นเยอะคือขึ้นมาสองกิโลในช่วงช่วงเดือนแรกๆอะไรเงี้ยซึ่งคุณหมออุ้ยมันเยอะไปนะอะไรเงี้ยก็บอกได้คุณหมอเดี๋ยวเดือนหน้ากลับมาจะลดลงมาจะแบบลดลงมาให้ได้อะไรเงี้ยพอกลับไปหาหมอขึ้นมาอีกสามโล
เรื่องหนักเยอะทำไม่ค่อยได้ครับ ขึ้นไปอีกสามโล
แถมมาอีกหนึ่ง
แต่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 ยังดีคือของเขามันออกที่ท้องเยอะครับ
ใช่แต่คุณหมอบอกว่าด้วยน้ำหนักของลูกอะค่ะ
ตัวเขาไม่ค่อยออกเท่าไหร่
ก็ค่อนข้างโตเกิน เกินของเราอะเกินเกณฑ์ ก็เหมือนแบบที่กินมันลง
มาลงลูกเลย
ลงลูกเยอะอะไรอย่างเงี้ย
อย่างในเดือนเดือนที่เท่าไหร่นะเดือนที่ห้าเดือนที่หกมันมันก็ประมาณสี่ร้อยห้าสิบกรัมอะฮะ
อืมเบบีต้องสี่ร้อยห้าสิบ
ของของเรามันมาหกร้อยกรัมแล้วคือตัวโตกว่าแล้วอย่างล่าสุดไปมาหมอก็อู้อีกแล้วเหรอคือ
อู้แบบเบบีตัวใหญ่อะไรอย่างเงี้ย
โตไวมากอะไรเงี้ยครับก็ก็ก็ดีใจอะครับเพศเดี๋ยวรอเดือนหน้าให้เขาเช้าเขาเฉลยครับเรื่องนี้ผมจะไม่ยุ่ง
เฉลยใช่ค่ะ
<laughs> อ๋อไม่เพราะว่าแม่สวยครับถ้าถ้าแม่สวยลูกมาหน้าตาดีแน่นอน ทำไมไม่มองว่าทำไมไม่มองว่าของเล่นที่ผมเตรียมไว้ลูกชายล้วนๆอ่ะ ผมหาเรื่องถอยมาตลอดในทุกวันเนี่ยใจผมว่าอยากได้ทั้งคู่เลยครับทั้งชายทั้งหญิงใครได้หมดเลยเพราะว่าเอาจริงไอเรามันผู้ชายเนาะก็อยากจะมันๆอยากจะแบบเพราะของที่เตรียมไว้มังกรมังกรอ่ะก็เต็มไปหมดแล้วอ่ะแล้วเมียก็รู้ตอนที่เอามาออกสื่อแล้วว่ามีตัวนี้ด้วยนะอะไรอย่างเงี้ยรู้ตอนที่ ตอนที่ของมาอะไรเงี้ยแบบนั้น
เดี๋ยวเราจะเนี่ยค่ะจะย้ายบ้านเดือนหน้า
ครับ
เราจะย้ายบ้านแล้วก็จะเริ่มเตรียมห้อง
ใช่ใช่ก็ต้องเตรียมสเปซไว้ให้เขาวิ่งเล่นแล้วเงี้ยฮะ
ต้องเริ่มเนี่ยแหละสัมภาษณ์พี่เลี้ยงแล้ว
สัมภาษณ์พี่เลี้ยงใช่
แล้วเพราะว่าน่าน่าจะคลอดประมาณพฤษภาค่ะ
ครับ
ก็ตอนนี้ต้องสัมภาษณ์พี่เลี้ยงแล้ว แล้วพี่เลี้ยงอาจจะต้องมาอยู่กับเราล่วงหน้าหนึ่งเดือนเพื่อเขาจะต้องช่วยเตรียม
ใช่
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วก็เป็นจังหวะที่ดีว่าบ้านใหม่ที่เราสร้างก็เสร็จพอดีครับ
เสร็จพอดี
ก็ไปอยู่บ้านใหม่เลย
เหมือนบ้าน
ทุกอย่างมาเลยช่างเป๊ะขนาดนี้ครับ happy มากเป๊ะมากฮะแล้วก็
เออค่ะนัดนัดพระอาจารย์ไว้ต้นเดือนหน้า
ใช่ พระอาจารย์ที่เรานับที่เรานับถือครับ
ที่จะดูฤกษ์
ก็เป็นพระอาจารย์ท่านเดียวกับที่ให้วัน
ดูฤกษ์แต่งงาน
ดูเรื่องแต่งงานให้ซึ่งเป็นวันที่ดีมากวันที่เราวันที่เราแต่งงานวันวัน
จำได้ไหมวันที่เท่าไหร่
วันที่ยี่สิบธันวา
เกือบไม่รอด นี่เราอะไรนะ
รอดรอดรอดนิดนึงนะ
อยู่ๆจะวูบเลยเมื่อกี้ จะวูบขาไม้เลยนะก่อนหัวใจเต้นแรงเสียวแวบเลยเพราะว่ามันเป็นวันที่วันพระจันทร์เขาเขาเขาให้เลิกมาล่วงหน้าเป็นปีครับแล้วเป็นวันที่อากาศที่เมืองไทยมันแล้วเอาดอแล้วเป็นอากาศเย็นมากแล้วมาต่อมารัฐบาลประกาศล็อกดาวน์เพราะโควิดเลย
ใช่เราแต่ง
เลย
<coughs> เราแต่งยี่สิบ
ครับ
<coughs> ยี่สิบธันวา
โอ้ยกลัว ใจหายอยู่
แล้วพอยี่สิบเอ็ดก็คือล็อกดาวน์เลย
ครับ
ก็คืองานสุดท้ายของปีนั้นเลยอะไรอย่างเงี้ยพอดี
ใช่ฮะ ใช่ครับ
แต่คำถาม
แม้ผมคนจริงผมคนจริงออกอาการที่เห็นเสียวคือเสียวเลยครับ
จริงๆเป็นความรู้ใหม่ของเราเหมือนกันเนาะว่าเราต้องสัมภาษณ์ยังไงแต่ว่าต้องอ่าต้องดูคนที่น่าจะต้องจริตตรงกับเรา
ครับ อ่า
แล้วก็แล้วก็อาจจะต้องเขาบอกจริงๆต้องดูหลายอย่างมากอย่างเช่นพฤ-พฤติกรรมดูความสะอาดดูบุคลิกเนาะ
เราต้องเราดูดวูงด้วยนะว่าตรงกับเรา
ด ดูดูต้อง
ให้เข้ากันได้ด้วย
ดูดวงด้วยเข้าได้ด้วย
ต้องได้ต้องได้อาจจะคิดว่าได้สักสามคนก่อนแล้วน่าจะต้องดูดวงนิดนึงอะไรเงี้ยก็เราเลือกตอนนี้มีให้เลือกอยู่ประมาณสิบกว่าคนแต่ว่าจะเลือกน่าจะเลือกมาสักสามคนแล้วอาจจะต้องดู
ใช่ครับ ครับ
ต้องต้องต้องปีอะไรดีครับ
ดูจริตที่ต้องก่อน
เออดูดูโง่เฮงใบหน้าดูทุกอย่างที่มันได้ดูจังหวะก่อน
พอพี่เลี้ยง
เรื่องนี้ผมจะไม่ยุ่ง
พอพี่เลี้ยงก็จะมีปัจจัยหลายอย่างอย่างเช่นบางคนเขาก็จะเลี้ยงอย่างเดียวไม่บางคนเขาบอกไม่ไม่ไม่ซักผ้าไม่ทำกับข้าวเลี้ยงอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องดูว่าคนไหนเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าฟูลได้เลยก็ดีค่ะ
อ่า
ครับ
แต่ก็ต้องดูเรื่องราคาด้วยเนาะ
เออ
มันแพง
เงินก็เป็นปัจจัยหนึ่งนะฮะ <laughs>
ราคาก็ โอ้โหก็ก็ก็แรงแรงอยู่
เนาะก็แรงไม่หรอกก็นั่นแหละให้ดูแลลูกเราเต็มที่
แต่เราก็อยากได้คนที่ เอ่อเราจะคัดเลือกคนที่แบบมีความรู้เรื่องปฐมพยาบาลด้วย เพราะเราก็เป็นพ่อแม่มือใหม่เนาะแบบบางทีเราเราไม่รู้อาการใดๆอะไรเงี้ย
ใช่ครับ ใช่
ก็อยากจะได้คนที่แบบสามารถปฐมพยาบาลเบื้องต้นได้
ใช่
หรือว่ามีศูนย์ที่เขาสามารถโทรได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เวลาลูกมีอาการอะไรเขาสามารถโทรหาเข้าศูนย์ได้เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็น่าจะเลือกแบบนั้น
ใช่ครับ ใช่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 